มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่คู่สู่คนทั่วทีปทั่วแดนเมืองนอกเมืองนาแคนาดาฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าข้อกล่าวว่าสบายดีสู่คนพ้อกับข่อยอีกแล้วลิงเล็ก มื้อนี้ลิงสิพามากินขนมจีนน้ำยา ลิงซื้อมา บ่ได้เฮ็ดเองได้ซื้อมาเฮ็ดบ่เป็น <laughs> มากินสู่พี่สู่มาสู่พี่สู่น้องกิน อ่า กินกับสลัดภูข้าว นี่ โอ้ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น บ้านข้อยเอิ้นข้าวปุ้น <laughs> บ้านข้อยเอิ้นข้าวปุ้น อืม อืม เล่มเล่ม เด้ น้ำยาบ่มีข่าไก่ เทลงไปเทลงไป โอ้โห นี่ เนื้อเนื้อเน้นเน้น เดี๋ยวก่อน พริกป่นจักหน่อย นี่ เทพริกป่นลงไปมันค่อยแซ่บ มันค่อยจวดจาด อืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ คักคักคัก โอ้ยใส่ส้อม มาเด้อ ขนมเส้นเด้อ หรือว่าข้าวปุ้นบ้านข้อยเด้อ นี่ คนๆให้มันเข้ากัน โอ้ย เอามือยมบ่วะ เบิ่ง ลองขออนุญาตใส่มือก่อน อื้อหือ อืม อืม เสียดายบ่มีขาไก่ มาเด้อพี่น้องกินนำลิงเด้อ เอิ้นเบิดสุผู้สุคน อืม อืม ขนมจีนน้ำยาป่า อืม คักคักคัก <laughs> อืม ใส่พริกป่นมันหอม อืมเอามือคุยอะ อืมเสียงรถ สไตล์ลิงเล็กกินเรียบร้อยบ่เป็น เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ ภูข้าว หรือว่าผักขาวตอง นี่ เห็นเพิ่นว่ามันเป็นยาสมุนไพรตัว อืม อืม ยับเข้ามาใกล้ๆ ยับเข้ามาใกล้ๆ น้ำแห้งอะ ทั้งมือทั้งส้อมซาวใส่กันไวๆ <laughs> อืม อืม กินผักเหมือนมันงัวกินหญ้า อืม แซ่บคือเก่า อื้อหือ กินยำหิวกินยำกระแจบ กินยำอิ่มให้ยังบ่อยาก นะ จำคำว่ากินอิ่มแล้วบ่อยากนอนหลับเออกินอิ่มแล้วบ่อยากนอนหลับแล้วบ่อยากไอ้ดี เพิ่นว่าฝันคืนนี้ฝันเป็นประหลาดต่างพี่น้องเอ้ย ฝันว่าสร้างตาน้อยกว่าโตว้าย นี่คือฝันแม่นแท้ หยอกหยอก <laughs> จะได้บ่มีตีนไก่เนาะ บ่มีขาไก่ อื้อหือ ขนมเส้น เดี๋ยวก็ตำเดี๋ยวก็ซั่วเดี๋ยวก็ก้อย เดี๋ยวก็กินกับน้ำยามันกินง่าย ยังถ้วยใส่ อื้อหือ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปแล้วเนาะเอ็มและลิงสุขออนุญาตจบหลายแต่เป็นตอนนี้เด้อครับคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้ข่อยแน่เด้อ